ฮัลโหลมาหวัดดีกันตอนเช้าๆนะคะ ลูกค้านะคะ มาวันนี้เรามาแต่งไม้กันนะคะ ลูกค้า ตัดเสร็จแล้วก็มาแต่งไม้เจอฝนเข้าไปนะคะ เปียกชุ่มไปหมดเลยนะคะ ลูกค้า มา เป็นไงคะนี่นะคะ พื้นสักทองเก่าของเรานะคะ ลูกค้ายาวอยู่ที่7 เมตรนะคะ ลูกค้านะคะ สวยๆเลยนะคะ ยาวๆสวยๆหน้าใหญ่ๆนะคะ หน้า12หน้า11ครึ่งนะคะ ลูกค้านะ คะ ชุดนี้จะยาวอยู่ที่7 เมตรทั้งหมดนะคะ14 14 ศอกเห็นไหมคะ ลูกค้านะ อ่ะความหนาก็จะอยู่ที่3 เซนนะคะ ลูกค้านะคะ เดี๋ยวดูก่อน นี่นะคะ ลูกค้า เกือบ3 เซนนะคะ ความหนานะคะ บางตัวก็3 เซนนะคะ ลูกค้านี่อันนี้3 เซนกว่านะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะโอ้โห ฝั่งนี้จะหนักหน่อย3 เซน3 เซนกว่าๆนะคะ ฝั่งนี้จะอยู่ที่3 เซนกว่าๆนะคะ ความหนาของสักกันนะคะ สวยๆหนาๆอย่างนี้ยาวๆอย่างนี้นะคะ ลูกค้านะ นะคะ มาดูลายสักกันนะคะ เห็นไหมคะ ลายเขาสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดไปแบบ ลูกค้าท่านใดที่ชอบ ยาวๆแบบไม่ต้องตัดนะคะ ลูกค้านะ จะถูกใจมากๆสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็จะมีชุดนี้จะมีไม้ก้านเหลืองด้วยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ไม้ก้านเหลืองเดี๋ยวเราจัดไปแบบถูกๆให้นะคะ ความยาวก็สวยอยู่นะคะ ยาวอยู่ที่7 เมตรเหมือนกันนะคะสำหรับก้านเหลืองนะคะ ลูกค้าอุ้ย แล้วก็จะมี เครื่องสักนะคะ ลูกค้านะ หน้า3นะคะ ลูกค้าหน้า3นะคะ นี่นะคะ หน้า3นะคะ ยาวตั้งแต่3 ศอก4 ศอกไปจนถึง17 ศอกนะคะ ลูกค้านะ ยาวไปจนถึง17 ศอกสำหรับไม้แปรนะคะ หน้า4หน้า3นะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราค่อยมาจัด ว่าราคาเท่าไหร่เนาะนิชาจะไอ้นั่นให้ก่อนนะคะ ส่วนฝาสวยๆหนาๆกันเลยนะคะ ลูกค้านะ สวยๆหนาๆอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ จัดกันไปแค่ ยกละ นี่นะคะ ลูกค้า หนาๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นิชาขอแค่ยกละ10,000นะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆหน้า6นะคะ หน้า7นะคะ ลูกค้า ยาว3 ศอกไปจนถึง10 ศอกนะคะ11 ศอกก็มีนะคะ ลูกค้า11 ศอกมีแผ่นหนึ่งนะคะ แต่ว่าฝามันยังมีอีกนะคะยังไม่เสร็จนี่นะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบ ฝาเป็นสีอย่างนี้นะคะ จัดได้นะคะ ชุดนี้จะเป็นฝาหนานะคะ ลูกค้านะยกละ10,000นะคะ ลูกค้าฝาหนานะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ หนาๆเลยนะคะ ฝาหนา ฝาเราจะมีอีกยังไม่เสร็จนะคะ ลูกค้าอยู่กองนู้นที่คนงานกำลังคัดแยกกันอยู่นะคะ ฝามีอีกเยอะนะคะ อันนี้เป็นรายการที่ตัดแต่งเสร็จบ้างแล้วนะคะ ลูกค้า ก็จะมี ไม้เครื่องหน้า5นะคะ ลูกค้า หนาอยู่ที่นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็หน้า6นะคะ ลูกค้านะ หน้า6ก็นิ้วครึ่ง บางตัวก็จะอยู่ที่4เซนนะคะ ลูกค้าสำหรับไม้เครื่องนะคะ ไม้เครื่องนะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่14ศอกกันเลยนะคะ หน้า7นะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีมะค่านะคะ ลูกค้า มะค่าหน้า9หน้า11ยาว14ศอก13ศอกกันเลยนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะนำเสนอราคาเดี๋ยวรอหลังนู้นก็มีอีกนะคะ หลังนู้นก็มีเดี๋ยวเรามารวมกันนะคะ แล้วก็จะมีสักนี่นะคะ หน้า7นะคะ ลูกค้าหน้า7หน้า8สวยๆเลยนะคะ ยาวๆเลยนะคะ สวยๆยาวๆเลยชุดนี้เดี๋ยวนิชาจะจัด ชุดนี้ จัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะจัดโปรถูกๆกันสำหรับชุดนี้นะคะ อ่ะต่อมาก็จะเป็นชุดนี้นะคะ ลูกค้า ชุดนี้ยาว14หมดเหมือนกันนะคะ ยาว14แล้วก็มียาว13นะคะ หน้า14ครึ่งเลยนะคะ ลูกค้านี่ หน้า14ครึ่งหน้า11ครึ่งนะคะ แล้วก็มาหน้า12นะคะ ลูกค้าหน้า9ชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจะขายรวมกันกับชุดนู้นนะคะ ยาวๆเหมือนกันนะคะ ชุดนี้นะคะ ไม้ชุดนี้จะเป็นไม้ยาวๆนะคะ ยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับ ลูกค้าที่ชื่นชอบไม้ยาวๆนะไม่ควรพลาดสำหรับชุดนี้นะคะ เดี๋ยวนิชาจัดชุดนั้นให้เสร็จนะคะ แล้วก็ มาเช็คว่าได้กี่ยกนะคะเนาะเดี๋ยวเราจะได้จัดโปรขายกันไปนะคะ ลูกค้า ลูกค้าต้องการชุดไหนก็ทักมาสอบถามก่อนได้นะคะสำหรับไม้รวมก็มีนะคะสำหรับแปรไม้รวมมีอยู่นะคะ แปรหน้าสามไม้รวมมีอยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปรื้อเฉพาะสักยาวๆแบบนี้อีก มีโครงการอยู่อีก3หลังนะลูกค้าสำหรับสักยาวๆทั้งนั้นเลยนะคะ อีกหลังยาว8 เมตรเลย โอ้โหสุดๆเลยนะคะ แต่ขอ พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องขอกลับไป หาลูกค้าก่อนนะคะพรุ่งนี้นะคะ โอเค ลูกค้าท่านใดต้องการ ไม่ว่าจะเป็นฝานะคะ ก็ทักนิชามาได้สำหรับชุดนี้ชุดละ10,000นี่ถือว่าถูกมากนะคะ ฝาหนานะลูกค้านะ ปกติเขาขายกันอยู่ที่12,000 13,000กันหมดแล้วนะคะ มีนิชาเนี่ยยังไม่ไปไหนเลยนะ สำหรับฝาหนานะคะ โอเค ชื่นชอบชุดไหนก็ทักนิชามาได้นะคะ ลูกค้านะคะ 0640071199 นะคะ ลูกค้า ทักกันมาได้เลยนะคะสำหรับ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะหนาๆยาวๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะดู ดูข้างๆนะคะ ไม้จะสวยแค่ไหนเราต้องดูข้างๆนะคะ ลูกค้าดูช่วงข้างเนี่ย เราจะรู้เลยว่าไม้สวยนะคะ นี่นะคะ จะเป็นสักนะคะ ลูกค้านะ ชุดนี้เราจะรื้อแต่สักแทบจะทั้งหมดเลยนะคะ จะมีไม้รวมปนนิดหน่อยนะคะมะค่าแดงอะไรประมาณเนี้ย ก็จะปนนิดหน่อย ช่วงนี้จะเป็น นี่นะคะ ก้านเหลืองนะคะ ชุดนี้นะคะค่ะ ลูกค้าสนใจชุดไหนก็ทักมาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ทักมาจับจองกันได้นะคะ สำหรับฝาชุดนี้ของเรายาวๆเลยนะคะ ลูกค้า อันนี้ไม้เครื่องนะคะ ฝาชุดนี้ ยาวๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าดูสิคะ ยาวมากเลยนะคะ ประมาณ7 เมตรนะคะ ลูกค้าฝาชุดนี้จะเป็นฝายาวเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดจับจองกันได้เลยนะคะทักนิชามาได้นะคะ ชุดนี้จะอยู่ที่ยกละ ถ้าหนาก็เป็นยกละ10,000นะคะ ถ้าบางนิชาจะคัดแยกออกมาเป็น7,000นะคะ ลูกค้านะชุดนี้นะคะ นี่ชุดนี้หน้าถังสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า หน้าถังสวยมากเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอะไรก็ทักมาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ